ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากเสียความรักไปนะคะ คุณต้องทิ้งคำนี้ลงไปในถังขยะเลยค่ะ คำนี้นะคะคือคำว่า ก็ฉันบอกเธอแล้วไง เวลาที่ความรักเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เราต้องการตัดสินใจในการแก้ปัญหา เราก็ตัดสินใจของเรา เขาก็ตัดสินใจของเขา ต่างคนก็ต่างมุมมองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดขึ้นมาค่ะ แล้วคุณพูดคำว่า ก็ฉันบอกเธอแล้วไง คำคำนี้นะคะ จะเป็นคำที่บอกว่าเราอยู่เหนือกว่าเขา แล้วเขาคือผู้แพ้ เขาคือผู้ที่ตัดสินใจผิดพลาด ก็ทำให้ความรักเนี่ยล่มสลายลงได้นะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายๆครั้ง แล้วหลายคนก็ถามว่าเมื่อมีการต้องแก้ปัญหา แล้วเขาตัดสินใจผิดพลาด เราควรจะใช้คำพูดอะไร ตูนแนะนำแบบนี้ค่ะ ใช้คำพูดว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ ความรักถ้าคุณอยากเป็นผู้ชนะแน่นอนเขาก็ต้องเป็นผู้แพ้ แล้วความรักจะสุขสมหวังราบรื่นไปได้ยังไงล่ะคะ ความรักคือทีมคือต้องชนะไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสมหวังเรื่องความรัก แล้วเอาคำคำนี้โยนถังขยะไปได้แล้วค่ะ คำว่าก็ฉันบอกเธอแล้วไง สวัสดีค่ะ